สวัสดีค่ะ พบกับวิชาศิลปศึกษา เรื่องนำเสนอ ถ่ายทอดความรู้ วิพากษ์วิจารณ์ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์การตกแต่งวัสดุของงานทัศนศิลป์สากล รหัสวิชา ทช 31003 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ
ความคิดสร้างสรรค์กับการตกแต่งในงานทัศนศิลป์สากล คือความสามารถในการคิดค้นสิ่งใหม่ ๆ หรือมองปัญหาวัสดุในมุมที่แตกต่าง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของงานศิลปะทุกแขนง
ขอบเขตในงานสากล ครอบคลุมตั้งแต่งานวิจิตรศิลป์ จิตรกรรม ประติมากรรม ไปจนถึงประยุกต์ศิลป์ การออกแบบผลิตภัณฑ์ แฟชั่น ตกแต่งภายใน
วัสดุกับการตกแต่งในยุคศิลปะสากล เน้นความสง่างามตามแบบกรีกโรมัน มักใช้วัสดุแบบดั้งเดิม หินอ่อน สำริด การตกแต่งเน้นความสมบูรณ์แบบและความสมมาตร ไม่เน้นความแปลกใหม่ของวัสดุ การวิเคราะห์ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการตกแต่งวัสดุ ประเด็นการวิเคราะห์ ตัวอย่างเช่น ศิลปินใช้วัสดุอะไร วัสดุนั้นสื่อถึงอะไร มีการนำวัสดุที่ไม่เคยใช้ในงานศิลปะมาก่อนมาใช้หรือไม่ วิธีการตกแต่งนี้เคยมีมาก่อนหรือไม่ วิธีนี้ส่งผลต่อความรู้สึกและตีความของผู้ชมอย่างไรเป็นต้น
งานประติมากรรมในยุคสมัยใหม่
จะโดดเด่นในเรื่องความคิดสร้างสรรค์ และการตกแต่งวัสดุ ตัวอย่าง การใช้วัตถุธรรมดา เศษผ้า ที่มีราคาถูกหรือไร้ผ้า มาจัดวางคู่กับประติมากรรมเทพีนินัสคลาสสิก การตกแต่งคือการปะทะกันระหว่างวัสดุเก่าแก่ คือเทพี กับวัสดุใหม่คือเศษผ้า
หลักการวิพากษ์วิจารณ์งานทัศนศิลป์สากล
คือการแสดงความคิดเห็นต่อผลงานอย่างมีหลักเกณฑ์ เพื่อประเมินคุณค่า โดยเฉพาะด้านความคิดสร้างสรรค์ในการตกแต่ง ขั้นตอนการวิจารณ์ 1. พรรณนา 2. วิเคราะห์ 3. ตีความ 4. ประเมินหรือตัดสิน
การวิพากษ์วิจารณ์ ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการตกแต่งวัสดุ
ตัวอย่างการวิจารณ์เชิงสร้างสรรค์ วิจารณ์เชิงบวก การใช้โลหะสนิม rusty metal ในงานประติมากรรมนี้ แสดงถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ในการเปลี่ยนวัสดุที่ถูกทอดทิ้งให้มีชีวิตชีวา
การตกแต่งด้วยสนิมทำให้เกิดพื้นผิวที่เต็มไปด้วยเรื่องราวและอารมณ์ ตัวอย่างการวิจารณ์เชิงสร้างสรรค์ วิจารณ์เชิงเสนอแนะ แม้การปะติดชิ้นส่วนพลาสติกจะมีความแปลกใหม่ แต่การจัดการเรื่องความกลมกลืนของสีที่ใช้ตกแต่ง ยังไม่ส่งเสริมรูปทรงหลักทำให้ดูแยกส่วนและขาดเอกภาพ
แล้วพบกันในบทเรียนถัดไปค่ะ